คันเอกเลสก็รพอเนาะอ๋อเมวิเนติเนอบิดิบา คิดร้อนนะเราสักคนละแต่พันไล ผ้าคูผ้าโพราซาปรอเนอวิอซาเกลเดมากันนะดมาละอี ก็เราเดือดนะมึงมึงดื้อ
ลาตัวอะไรกันดีละ
ก็ดัวก็จะได้ที่นอนเมียนมันก็เสียเคยเจอ อีก็เลยปะคือเดือคือดื้อ ใส่ยาช่อเกชบานาแล้วตาพิตามาปู โอเค อีน่ะแล้วสักเรื่องพอเนี่ยคู่ดมาแล้วเนาะ แล้วแต่บอลเนี่ยที่ได้หล่อมั้แต่ละเนี่ยไปให้เราสักเคยที่เลยเนาะอ๋อเมอ๋อทีวีแล้วสักเรื่องพอเนี่ยคู่ปอพอแล้วมั้งก็สักคนจะตาเนาะแค่นี้ปสกรักแล้วสักเรื่องพอเนาะสักคนฟิลิเนาะอีเนี่ยแค่นี้ก็อ๋อรอสกอร์ตาเนาะ ให้เราตัวสมองเล่ตัวดี
ก็จะโดนละก็ดมพลายาว
พลานาลี
ก็มาปลากะ
พลาลีเด้อ
ก็มาปลากะ
โปรโมทอะไรกันเชฟโดดตาหมอซะแล้วส้มเตอส้มตาอะไรให้มาเมอเชฟไง ข้าไปแซ่บ
ตอนที่มันจะได้คิดมาค่ะ
โอ้ก็โอ้ก็จะตาย โอ้ปะบส กูรอนี่ค่ะ เออ
อีกไงกินจะย่อ เกี่ยวกับเราบุญไหมพ่อ
ปลาบุญจะแบบเบลอที่ชัวร์แล้วค่ะ
อันนี้นี่แหละก็แหละเดี๋ยวนี้ขอเทแล้วแบบเลยที
อ๋อ
เตอร์เลยมันปีกันแค่တော့
ปีนอกเลย
เจ้ามนุษย์เลย
นั่นเนาะเมมอนเนาะแต่ชิเดเกลเนาะ
สระมือเทสระมือ
แค่แต่มือมือเดินเดินไปยาบรรยากาศดีดี เอาสกอเมนเนาะมายาเชเกบ๊ายบายบ๊ายบาย ดอกแค่นี้พ่อออตาวิลีเนาะกลาสกุลพนออตาวิลีแค่นี้มันก็เลยต่อ อาแกซอ ปาบลทีเนาะปาบลทีมันก็เลยต่อบายาบิดอก็ แล้วชูตาอบบูจีเนาะแค่ไหนเนาะ
เม
ตากว่าอาจการเต็มที่เพื่อนกันแล้วแก ดูก่อนอีมิ เตะ เปิดตาเลยทอง ยูเปิดตา แค่นี้ไปต่อตื้อเลิกแบบเดือดทีเลี้ยเราเลยเนาะ ต่อไปตา
เราโคสตาดอเลปากิตาพุกษา ตาชิกิสามีบุนีบเลยยดานาลอ ชีสามีบุนี เยบเลยยดานาลอ ปากษาพกษาสาวชีกษามีบุนี เยบเลยยดานาลอ เยบเลยยดานาลอ มอปกใจสุขีบลัวโพดอปปะกษาตาเอตากีดอสามโซชีอเรลุมุโลตานี มอกุเลปเวนพมโพควาโลนลชอดตาปวาเล อาเอลอลดสุกินาเกปกษาดอโดเบลซาเลกษามีตผาโล ตุยโชญาติเลตาเลตาปเวตสุนิตกี อา
Amen. Amen. Amen.
เกนเพพุตุเก พุตุลอเกนาพุตุลอนุเชเกนา เลโตโพนี่ อะคญเลโตโพนี่ตุกเชลากินเลลีแต่ปลุจัง
แค่นี้บาตุลโลเก
ดีมิตาปลุจัง
บาลา
ดอเพกเชลาเนตานิตาสุนีอุปรคอเล
ลที่เสดบาเนนอ
เลมุโกบอมตะเชลานี เกทา
พิเนประกอบ
กุจยาคุมโพคาปะคิโพเลเทขึ้น อะคนนี้
นักคริสตจักรแบบ กะเหรี่ยงแบปติสในประเทศไทย แต่โดบเลทีอลิเอือตาใบรับรอง ผู้รับบัพติศมา เนื้อตาเอือรอนาเล่นเบลทีเนมอปะ
จริง One day.